ทรงงามน้ำพระทัยดุจสายนาที พระบรมราชินีจักรีวงศ์ดำรงยศศักดิ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ เป็นที่ประจักษ์แด่สายตาของประชาไทย
ทรงงามคู่ขวัญองค์พระราชาเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาพระกรุณาสุดจะหาไหน ดังยาทิพย์ฉโลมฤดีชุ่มช่ำ
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทั้งหมด ตรง
พระบรมราชินี ดังร่มไทร เป็นมิ่งขวัญ ดวงใจไทยทุกที่ เชิดชูเกียรติราชวงศ์จักรี พระบารมีปกเกล้า ชาวไทย
ทรงงามทรงกุลสตรีปวงข้าจงรักภักดีขอทรงมีพลานามัยแจ่มใส ทรงพระสำราญพระราชหฤทัยถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้านายวิโรจน์ จำปาทอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบางบ่อวิทยาคม สมาคมผู้ปกครอง และครูโรงเรียนบางบ่อวิทยาคม คณะกรรมการมูลนิธิวันแม่ โรงเรียนบางบ่อวิทยาคม ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่แห่งนี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยพร้อมเพรียงกัน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเป็นคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่นในการสืบสาน รักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ทั้งในด้านการเกษตรและการปรับปรุงสภาพแวดล้อม เพื่อ ฟื้นดินคืนป่า การพัฒนาอาชีพตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อเพิ่มความมั่นคงทางอาหาร บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนการพัฒนาอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ของราษฎร จากหัตถศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยทรงพระกรุณาส่งเสริมศิลปาชีพ อันเป็นการดำรงรักษาเอกลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติไทย ให้ธำรงอยู่ยั่งยืนสืบไป พระราชกิจวัตรอันงดงามเป็นที่ประจักษ์แก่อาณาประชาราษฎร์โดยทั่วกัน ในสุภาวะอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย เดชะพระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล จงอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ไปทั่วทุกทิศานุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพสกนิกรตราบกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ทั้งหมด ตรง
น้อมน้อมพระทัยดุจสายนาทีพระบรมราชินีจักรีวงศ์ดำรงยศศักดิ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ เป็นที่ประจักษ์แด่สายตาของประชาไทย
ทรงงามคู่ขวัญองค์พระราชาเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาพระกรุณาสุดจะหาไหน ดังยาทิพย์ฉโลมฤดีชุ่มช่ำใจ พระสกนิกรไทยขอถวายสดุดี สมเด็จพระบรมราชินี ดังร่มไทร เป็นมิ่งขวัญ ดวงใจไทยทุกที่ เชิดชูเกียรติราชวงศ์จักรี พระบารมีปกเกล้า ชาวไทย
ทรงงามสมกุลสตรีปวงข้าจงรักภักดีขอทรงมีพลานามัยแจ่มใส ทรงพระสำราญพระราชหฤทัยถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ